สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาท ในช่วงของ Blues Today ครับ ที่เราจะมาอัปเดตข่าวของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันในทุกเช้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวแบบนี้รวมไปถึงคอนเทนต์อื่นๆ ที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึงการ Here We Go ของเจ้าเฟลิกซ์แล้วก็รายละเอียด ในดีลนี้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเหมือนเดิมฮะขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาพิงค์เลมอนโซดาครับก็มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับล่าสุดเนี่ยพิงค์เลมอนโซดากระป๋องสีชมพูครับอย่าลืมไปหาลองกันได้นะฮะ ดื่มเข้าไปนี่สดชื่นแน่นอนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับเมื่อวานนี้ใครที่ได้ไปร่วมงานสิงห์ World of Football Match Live ครับที่ The Public เนี่ยก็ทางเพจเนี่ยก็ลงภาพไว้แล้วนะฮะสามารถไปดูกันได้รับรองว่าบรรยากาศเชียร์ฟุตบอลกันแบบสนุกๆแบบนี้เนี่ยมีจัดอีกแน่นอนนะครับยังไงก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ไปว่าถึงข่าวของเจ้าฟิลิกครับก็ถือว่าปิดดีลกัน Here we go ดีกว่าใช้คำว่า Here we go กันไม่ดึกมากครับประมาณ5ทุ่มบ้านเรานะครับก็ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานครับเป็น Here we go ฮะเจ้าฟิลิก ย้ายกลับมาอยู่กับเชลซีครับมีการบรรลุข้อตกลงกับแอตเลติโกมาดริดและเอเย่นของเจ้าฟิลิกก็คือจอชเมนเดสโดยที่ฟิลิกจะเซ็นสัญญา จนถึงปี 2030 นะครับพร้อมออปชั่นการต่อสัญญาออกไปอีกนะครับโดยที่เจ้าฟิลิกเนี่ยมีการจองวันเดินทางและวันตรวจร่างกายในอีก 24-48 ชั่วโมงข้างหน้านี้ขณะที่กาลาเกอร์ครับจะไปแอตเลติโกมาดริดแล้วก็เจ้าฟิลิกไปเชลซีครับอันนี้เป็น Here we go เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยทางฟาบิสฮอว์กินครับจาก RMC Sport เนี่ยรายงานว่าเจ้าฟิลิกเนี่ย จะเดินทางไปตรวจร่างกายที่ลอนดอนกับเชลซีในวันพรุ่งนี้ ซึ่งฟาบริซิโอ โรมาโน ก็ ขยายเพิ่มเติมครับบอกว่าเชลซีเนี่ยอนุญาตให้กาลาเกอร์เดินทางไปมาดริดใน 24-48 ชั่วโมงข้างหน้าแล้วก็ยืนยันว่าดีลนี้เป็นดีล Here we go นะครับก็ถือว่า Here we go พร้อมกันเลยทั้งกาลาเกอร์ทั้งเจ้าฟิลิกนะฮะขณะที่ดิบาซิโอก็รายงานว่าคอนอร์กาลาเกอร์เนี่ยจะเดินทางไปมาดริดในวันอังคารครับเพื่อ ย้ายไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดนะครับ ขณะที่ดีลของเจ้าฟิลิกเนี่ยฝั่งของสื่ออื่นๆบ้างนะครับทาง Sky Sport เนี่ยรายงานบอกว่าเจ้าฟิลิกเนี่ยจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับเชลซีในวันพรุ่งนี้โดยค่าตัวครับถ้าตีเป็นเงินปอนด์เนี่ยอยู่ที่42ล้านปอนด์บวกโบนัสเพิ่มเติมอีก 4.3 ล้านปอนด์ซึ่งอาจจะทำให้ดีลนี้เนี่ยมีมูลค่าเกิน46ล้านปอนด์นะครับอันนี้เป็น ข้อมูลจากทาง Sky Sport ในช่วงเวลาสักตี 2บ้านเรานะครับโดยที่ ดีลของเจ้าเฟลิกซ์เนี่ยนะฮะก็เหลือแค่การชูเสื้อเท่านั้นเองครับที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับขณะที่ดีลอื่นๆครับที่น่าสนใจนะครับไปที่ดีลของลูคาคูกันบ้างนะฮะก็มีรายงานจากโรมาโน่บอกว่าเข้าใจว่าดีลของลูคาคูกับนาโปลีเนี่ยใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกันได้ ก็ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาการเจรจาระหว่างสโมสรในตอนนี้ครับอยู่ในขั้นตอนสำคัญครับด้วยจุดยืนที่ชัดเจนของเชลซีครับลูกากูและโอซิมเฮนจะเป็นการเจรจาที่แยกกันโฟกัสตอนนี้คือการขายลูกาคูครับหลังจากนั้นเนี่ยค่อยเป็นดีลโอซิมเฮนถึงแม้ว่าจะ เรียกว่าใกล้วันสุดท้ายก็ตามนะครับก็ยาวๆฮะดีลโอซิมเฮน โดยที่โรมาโน่ก็รายงานครับบอกว่าลูกาคูเนี่ยใกล้มากๆที่จะย้ายไปร่วมทีมนาโปลีนะครับ ขณะเดียวกันครับก็ Sky Sport รายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการจากนาโปลีครับสำหรับดีลลูกาคูที่ 25.5 ล้านปอนด์และเป็นเงื่อนไขยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาด แต่ว่าอีกสื่อหนึ่งครับเบนจาคอบครับรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยเตรียมปัดหรือว่าปฏิเสธข้อเสนอนาโปลีที่ยื่นเข้ามาด้วยเงื่อนไขยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดที่30ล้านยูโรโดยที่เชลซีเนี่ยต้องการที่40ล้านยูโรนะครับเพราะฉะนั้นยังไม่จบง่ายๆนะฮะสำหรับดีลของลูคาคูนะครับคือถ้าดีลลูคาคูไม่จบเนี่ยผมว่ามันจะยืดเยื้อไปถึงดีลของโอซิมเฮนด้วยนะครับก็เมื่อวานนี้ทาง director ของนาโปลีเนี่ยก็เหมือนยังบอกว่าเฮ้ยในเคสของ โอซิมเฮนเนี่ยมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าเมื่อวานนี้เราพูดไปแล้วนะครับว่าทางฝั่งของ ตัวโอซิมเฮนเองเนี่ยอยากย้ายนะครับแล้วก็เปเช่เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ได้สนใจนะครับเปเช่นี่ถึงแม้ว่าจะมีข่าวเรื่องกอนซาโล รามอสนะครับแต่ว่า ดูแล้วน่าจะถอนความสนใจมากกว่านะครับขณะเดียวกันเลียมทูมี่ครับจากเตียแอตเลติกรายงานเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับบอกว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดกับราฮิมสเตอร์ลิงยืนยันว่าเขารู้สึกยินดีที่ได้พูดคุยกับมาเรสกาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับและขอให้เชลซีเนี่ยติดต่อกับตัวแทนของเขาเพื่อชี้แจงสถานการณ์กับสโมสรอย่างไรก็ตามครับพวกเขาอ้างว่ายังไม่มีการตัดสินใจใดๆเกิดขึ้นสำหรับเรื่องนี้นะครับ ซึ่ง Sky Sport ครับรายงานเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ในช่วงเวลาที่เชลซีเนี่ย Here we go กับเจ้าเฟลิกซ์นะครับเขาบอกว่าราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยจะไม่อยู่ต่อที่เชลซีถ้าตัวเขาเองเนี่ยไม่เป็นที่ต้องการของสโมสรนะครับแต่เรียกว่าการที่จะมี การย้ายทีมเกิดขึ้นเนี่ยต้องเป็นข้อเสนอที่เหมาะสมกับทุกฝ่ายครับรวมถึงทางครอบครัวของนักเตะด้วยซึ่งสเตอร์ลิงได้ขอเจรจาโดยตรงเพื่อหารือเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวนะครับก็อาจจะมีเรื่องของครอบครัวด้วยนะฮะทางฝั่งของสเตอร์ลิงถ้าย้ายไปค่าเหนื่อยเป็นอย่างไรเพราะอยู่กับเชลซีก็เยอะขณะที่เชลซีจะได้ค่าตัวอย่างไรทุกอย่างมันต้องเขาเรียกอะไรต้องลงเหมาะสมกับทุกๆฝ่ายนะครับ ขณะเดียวกันนะครับก็ ฟาบริซิโอ โรมาโนพูดถึงอัปเดตนิดนึงฮะของดีลซามูโอโมโรดิออนครับเขาบอกโอโมโรดิออนเนี่ยไม่ได้รวมเดินทางร่วมกับแอตเลติโกมาดริดในเกมนัดเปิดสนามลาลิก้าซามูยังไม่ได้ลงทะเบียนครับและอนาคตของเขายังเปิดกว้างเพราะมีหลายสโมสรสนใจหลังจากเชลซีล้มเลิกดีลนี้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแฟนเชลซีก็น่าจะสบายใจได้นะครับส่วนเรื่องของเฟเดริโกเคียซ่าเนี่ยดิมาซิโอรายงานครับบอกว่าเชลซีเนี่ยอยากได้ตัวเฟเดริโกเคียซ่าแต่พวกเขาต้องปล่อยให้ราฮิมเซอร์ลิงย้ายออกไปซะก่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นข่าวลือมากกว่านะครับเรื่องราวของเฟเดริโกเคียซ่าเพราะฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยเขารายงานอีกแบบหนึ่งครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าเชลซีเนี่ยจะไม่ได้สนใจในดีลของ ทาง เฟเดริโกเคียซ่าเลยนะครับเขาบอกว่าไม่ได้มีความ ชัดเจนเลยโดยเฉพาะ ในการที่เชลซีเซ็ตกับเจ้าฟิลิกด้วยเนี่ยมันเลยทำให้ในดีลของ ทางเคียซ่าเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับที่เหลือเนี่ยนะฮะก็มีเพิ่มเติมก็คือการเดียนครับการเดียนก็ตีไว้เป็นลือไว้ก่อนนะฮะมีรายงานอัปเดตทั้งเรื่องเบนชิเวลทั้งเรื่อง ชุกูเมกานะครับเขาบอกว่าชุกูเมกาเนี่ยจะย้ายออกจากเชลซีครับกองกลางมีรายนี้มีโอกาสย้ายแบบยืมตัวแล้วก็ย้ายแบบถาวรด้วยกำลังมองหาโอกาสที่ใช่นะครับแล้วก็ตัวนักเตะได้มีข่าวเชื่อมโยงกับนาโปลีและบาร์เซโลนา ขณะเดียวกันครับการเดียนก็พูดถึงดีลของโอซิมเฮนครับเขาบอกว่าเชลซีมีการเจรจาอย่างยาวนานกับนาโปลีครับและอาจเซ็นสัญญากับโอซิมเฮนการพูดคุยเน้นไปที่การยืมตัวครับแต่ยังต้องติดตามว่าเชลซีพร้อมที่จะยอมรับ เรียกว่าความต้องการค่าเหนื่อยของนักเตะหรือไม่นะครับขณะที่เปเชมีรายงานว่าได้ลดความสนใจลงแล้วนะครับก็สังเกตดีๆว่า ในเคสของ ทางโอซิมเฮนเนี่ยหลายๆสื่อรายงานไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่เปเชจะล้มเลิกความสนใจส่วนเรื่องของคานิชุกูเมกาเนี่ยตุตโตเมอร์คาโต้ครับสื่ออิตาลีรายงานบอกว่านาโปลีเนี่ยสอบถามเชลซีไปถึงคานิชุกูเมกานะครับ ระหว่างการเจรจากับลูกาคูนะครับแล้วก็ทางชูอูเมกาเนี่ยก็เปิดใจที่จะย้ายออกจากทีมเช่นกันนะครับก็ดูแล้วมีโอกาสจะเป็นอีกคนหนึ่งที่อาจจะตามไปนะสำหรับทางคานิชูอูเมกานะครับ ก็มาแป๊บเดียวฮะสุดท้ายย้ายออกเร็วๆนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวบทสัมภาษณ์ครับของเจมี่คาราเกอร์ครับแหมแกเรียกรถทัวร์ฮะ เจมี่คาราเกอร์บอกว่าเชลซีต้องหยุดซื้อนักเตะได้แล้วครับและนักเตะต้องหยุดเซ็นสัญญากับเชลซีนะครับแหมแกนี่สับพยอกเก่งจริงฮะสำหรับเจมี่คาราเกอร์นอกจากนี้นะฮะเหมือนเจมี่คาราเกอร์เนี่ยก็ ให้สัมภาษณ์นะครับให้สัมภาษณ์พูดถึง เฟลิกซ์นะครับคาราเกอร์นี่แกขยันสร้างงานจริงนะผมเห็นบทสัมภาษณ์แกในแบบ แต่ละช็อตแต่ละดอกเนี่ยนะฮะแกเหมือนพูดลักษณะที่ว่า เจ้าฟิลิกเนี่ย นะฮะจะ หาสนามซ้อมเจอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะผมจำได้เดี๋ยวผมดูบทสัมภาษณ์แป๊บนึงนะฮะอันนี้ผมแปลสดๆเลยนะฮะในช่วงประมาณสัก ตีสอง บ้านเรา เจมี่คาราเกอร์ครับออกมาบอกว่า เจ้าฟิลิกเนี่ยนะฮะจะเล่นตรงไหนคาราเกอร์บอกว่าเจ้าฟิลิกเนี่ยถ้าถามว่าเจ้าฟิลิกจะไปเล่นตรงไหนเขาบอกว่าคุณรู้อะไรไหมครับผมอยากจะถามอะไรคุณว่าเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ไหนในสนามซ้อมผมพูดจริงๆฮะคือไม่รู้ฮะว่าสนามซ้อมอยู่ตรงไหนอะไรแบบนั้นเลยนะครับสำหรับทาง เจมี่คาราเกอร์นะครับเขาบอกว่าจะไปเล่นที่ไหนแล้วรู้ไหมครับว่าจะไปเปลี่ยนชุดที่สนามซ้อมที่ไหนนะฮะโอ้แกเดี๋ยวโดนทัวร์ลงจนได้นะสำหรับในเคสนี้ของคาราเกอร์กับเจ้าฟิลิกนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับก็เพื่อนๆคิดยังไงกับ Here We Go ของเจ้าฟิลิกแล้วจะเล่นตรงไหนอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ